What's up ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยเอกชัย หกสิบเอ็ดทับหนึ่ง ผมจะพาทุกคนมาร้านขายโมเดลร้านหนึ่งที่คนแถวนี้น้อยคนที่จะรู้ คนที่ดูอยู่ไม่รู้จักหรืออาจจะรู้จักอยู่บ้าง แต่ก่อนที่จะถึงร้าน ผมอยากให้ทุกคนกดหัวใจ และกดแชร์ทุกคนดูด้วยนะครับ รีบๆไปเลยดีกว่า Let's go นี่ก็จะเป็นช่วงใหม่ของช่อง ชื่อว่าแหล่งส่องสุมโมเดล ช่วงที่จะพาทุกคนไปตามร้านขายโมเดลต่างๆทั่วกรุงเทพนะ แล้วก็จะมีคลิปแบบนี้แค่เดือนละคลิปนะ ไม่ใช่ว่าขี้เกียจหรืออะไรนะ แต่ไม่มีตังค์โว้ย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมจะไปร้านต่างๆ ในกรุงเทพ ซึ่งแน่นอนต้องมีค่าเดินทาง และค่าเดินทางมันแพงมาก เอาล่ะเดินมาถึงร้านละ และร้านที่เราจะมาในวันนี้ นั่นก็คือร้าน KIDSLANDandToy ร้านนี้เป็นร้านเดียวเลยนะที่ไม่ขายโมเดลในฝั่งธนน่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าร้านกันเลยดีกว่า Let's go นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะ เข้ามาในร้านผมขอบอกเลยว่า ร้อน ร้านนี้เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มโซนแรกกันเลยดีกว่า โซนแรกจะเป็นโซนขายโมเดลประกอบและโมเดลจากค่ายอื่นๆ รวมทั้งงานกาชาปองมีทั้งแบบสุ่มและซื้อทีเดียวครบทุกแบบ เอฟ ดับเบิลยู Convert Hot Toy จากอนิเมะชื่อดัง และก็มีพวกสีทำโมเดลทั้งหลายมีหลากหลายแบรนด์ ทั้ง Radis Studio Skull Color Max Color Moloto G Club ไกอาโนด Tamiya Acrylic Mister Color